สวัสดีค่ะ ช่องคุณ pink Japan นะคะ มื้อนี้สิมาปลูกผักชีค่ะ หน้าบ้าน อากาศดีดีมื้อนี้อากาศดีมากเลย ยี่สิบห้า องศาแดดดีมาก แดดจัดจ้านมากเลยค่ะแล้วสิมาปลูกผักชี แต่ว่าจะปลูกบักพริก อืมบักพริกอาจจะเป็นมื้อต่อไปละค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วปลูกแล้ว ต้นหนึ่งมีพริกอยู่เม็ดเดียวหน่วยเดียวแหมบ่คือบ่มีแสงน้อมาเท่านี้ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ อยู่หน้าบ้าน แดดจัดจ้านมากเลยค่ะ มาเบิ่งเอ่อแต่ก็ปลูกหยังก็คือบ่ค่อยขึ้นบ่ค่อยงามคือเขาปลูกดอก แต่ว่าเอ่อมันอยู่เมืองนอกมันแพงค่ะ ไปซื้อมา ไปซื้อมาค่ะ แล้วก็ไปซื้ออยู่ช็อปของอ่าคนญี่ปุ่น แล้วก็สิมาปลูกกันมื้อนี้ แดดดีอีหลีค่ะ แดดดีอีหลีร้อน ยี่สิบห้า องศาร้อนเด้ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ เอ่อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไปซื้อเอ่อดินไปซื้อหยังมาคือกันค่ะ เตรียมพร้อมก็เฮ็ดทุกอย่าง แต่มันจั่งใดมันคือปลูกบ่ค่อยได้บ่ค่อยงามก็งึดเจ้าของอยู่ค่ะ <laughs> มาเบิ่งกันเด้อค่ะอ่าคลิปนี้ก็เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้เด้อค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ ค่ะ ทุกๆคนเอ่อไปซื้อดินมาค่ะสิบโล ตรงนี้ค่ะ ไปซื้อดินมาดินเก่าก็มีอยู่นี่หินเอ่อร่อง <coughs> กับบ่แม่นเอ่ออ่าเป็น <laughs> ไผเป็นชาวสวนชาวเกษตรบ่เห็นจังหัวขวนเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นดินของปีที่แล้วที่ปลูกเอ่อน้องพริก ที่ถ้าเป็น เอฟ ซี สิเห็นเนาะค่ะว่า <laughs> พริกมีเม็ดเดียว มีหนอนเฮ็ดโอนโตนอยู่ ที่นี่พรวนมาแล้วค่ะที่ทุกคนค่ะ นี่เอานี่ออก นี่ก็จะมีเอ่อสะระแหน่สะระแหน่ที่เป็นขนของประเทศญี่ปุ่นนะคะที่ไปเอามา <laughs> มาปลูกเอ่อค่ะ แล้วก็จะเป็นสะระแหน่สะระแหน่บ้านเฮาตรงนี้ค่ะ อืมแล้วก็จะมีผักแพรวค่ะผักแพรวค่ะกะต้นผักอีตูคุณตูค่ะ ปีแล้วเนาะนี่แหละค่ะ ว่าจะมาลงนี่ลงนี่ลงนี่ นี่แหละค่ะ เตรียมไว้แล้วค่ะ เม็ดผักชีสิมาเฮ็ดกันค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ แต่ว่าโอ๊ยเบิดคำสิเว้าคือกันค่ะ ปลูกหยังคือบ่งามตอนแรกว่าสิปลูกไอ้มิ้นสะระแหน่กับไอ้โหระพานี่ของปีที่แล้วค่ะ กับผักอีตูที่ให้เบิ่งเมื่อตะกี้อะตะหางเมื่อตะกี้อะค่ะนี่ค่ะ ก็คือมาโฟกัสปลูกกันดีดีกว่า สวนหย่อมอันน้อยนิดน่ารัก นี่จะมาลงหมองนี้ค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอยากบอกหยังให้ฟังค่ะ ต้นกุหลาบดิ อุ้ย อืม เป็นสิบกว่าปีค่ะ คุณพิงมาอยู่เอ่อเกียวโตเนาะ ก็ซื้อแล้วไว้เด้ แล้วก็ปลูกแล้ว แล้วก็ยังบ่ตายเด้ค่ะ เราชนะเลิศอยู่เนี่ยเรากำลังจะออกดอกอีกแล้วค่ะ โอ้ยชนะเลิศค่ะเด้ สวยงามชนะเลิศค่ะ อยู่หน้าบ้านค่ะ นี่ละสิปลูกไอ้ใส่หม่องนี่ผักชีแต่ว่าพริกอะจังว่ากันใหม่ มาเบิ่งนะคะ <laughs> อย่าหัวขวัญเด้อคนที่เพิ่นเป็นเกษตรกรเกษตรกรรมเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นสิ โอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังน้อ khun pink Japan จะเฮ็ดอิหยังน้อก็ปลูกต้นไม้ปลูกไอ้ผักกินได้นี่ล่ะค่ะ อยากปลูก อยากเฮ็ด เพราะว่าญ้อนหยังมันแพงแฮงประเทศญี่ปุ่นแพงอีหลีหลอกระดอกกระเดี้ยค่ะ จักสิว่าจั่งใดก็ซื้อมาปลูกค่ะ <laughs> มาเบิ่งกันค่ะ มาพ้อกันแล้วค่ะ แดดดีดีแดดแฮงอีหลีค่ะ ได้ไข่ค่ะ ไข่เอ่อเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ แล้วสิมาใส่ดินค่ะ <laughs> แดดแฮงอีหลีค่ะ <laughs> สิมาผสมเฮ็ดจั่งใดดีน้อไปเบิ่งใน YouTube เรียนรู้แดดไอ้เอ่อการปลูกให้มันแบบ ชนะเลิศเนาะแดดร้อนร้อนแฮงแฮงค่ะยี่สิบห้าองศาค่ะประเทศญี่เอ่อประเทศญี่ปุ่นยี่สิบห้าเกียวโตยี่สิบห้าองศาค่ะอาจสิบ่เห็นหน้าแหน่เด้อค่ะเพราะแดดแฮงจะมาปลูกแล้วค่ะ ที่จะเอาไข่มาใส่ ไข่กับเอ่ออาหารอาหารของเอ่อดิน เพราะว่าดินน่ะเราเปลี่ยนมาหลายทุกปีแล้วก็ซื้อดินมาเพิ่ม โอ้ยหนักปลูกมันเป็นลูกพุ่นค่ะจะปลูกผักชีค่ะบ่เห็นหน้ามันเนาะเอาจั่งว่ากันใหม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิปลูกอันนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเบิ่งให้ไอ้แล้วล่ะสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ